วันนี้นะฮะได้เวลาพาเด็กๆมาอาบน้ำแปรงฟันปัดขนนะฮะ ตื่นเต้นเหรอแพนด้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมาแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะฮะได้เวลาพาเด็กๆมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ปัดขนนะฮะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ โอ้ นี่ฮะเด็กๆก็อยู่ที่นี่แล้วนะฮะ มีแพนด้า มินนี่ นี่ ไม่ <laughs> รู้ตัวว่าจะต้องโดนอาบน้ำนะฮะ อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำในวันนี้นะครับก็จะเป็น นี่เลย นี่ อันนี้ก็เป็นถังพลาสติกนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอ่างอาบน้ำให้เด็กๆนะฮะเดี๋ยวเราไปไว้ในห้องน้ำเลยนะครับแล้วก็เปิดน้ำใส่กันก่อนนะครับ เป็นเรือได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันดีกว่านะครับ ห้องน้ำก็จะเล็กนิดเดียว เปิดน้ำใส่ เรียบร้อยครับคราวนี้ก็รอน้ำเต็มนะฮะ อะไรนี่ ตื่นเต้นจะได้อาบน้ำมั้งคะเนี่ย แพนด้า ระหว่างที่รอน้ำเปิดใส่ถังไว้นะฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมของสำหรับอาบน้ำกันดีกว่านะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เตรียมผ้าเช็ดตัวนี่ ตัว อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวของเด็กๆนะครับ มินนี่ ก็ ของแพนด้าอันนี้ของแพนด้าแล้วก็แบมบี้ อันนี้ของแบมบี้ โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำเต็มถังก่อนครับเดี๋ยวยังไงเราไปอาบน้ำกับน้องหมากันนะครับ วางไว้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแชมพูสำหรับ น้องหมานะฮะโดยเฉพาะนะครับก็เตรียมไว้นะครับ โอเค ก็รอน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะครับ ว่ายใช่ไหม แบมบี้ไปไหนอะ แบมบี้ แบมบี้ แบมบี้ไปไหนอะ แบมบี้ว้าย แบมบี้มานี่ แบมบี้ ไอ ทำมาเดี๋ยวนะฮะ หนูอยากอาบน้ำแล้วค่ะหนูอยากอาบน้ำแล้วค่ะ โอเคน้ำก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ แบมบี้พร้อมหรือยัง แบมบี้พร้อมไปอาบน้ำหรือยังฮะ แบมบี้แบมบี้ยังนอนอยู่เลย โอ้ นี่สงสัยอยากจะอาบน้ำแล้วฮะ อยากอาบน้ำแล้ว อยากอาบน้ำแล้ว ฮะ ฮะ นี่น้ำแล้วเหรออยากอาบน้ำแล้วเหรอ ฮะ อ้าย ไปแล้วไปแล้วมานี่ จะเข้ามาอาบน้ำแล้วนะ อาบน้ำเนาะ ครับวันนี้ผมก็จะมาอาบน้ำให้กับเด็กๆนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมาทำการแปรงฟันแล้วก็ปัดขนเด็กๆนะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มจะพอใช้ได้แล้วนะครับ พอดีฮะเดี๋ยวเรามาพาน้องๆไปอาบน้ำกันเลยดีกว่านะครับ มากันแล้วเย้มากันแล้วแมนนี่ มากันแล้ว แมนนี่ทานะ ทานะ มากันแล้ว โอเคมาอาบน้ำกันเลย ไป บุ้ม นี่มัน ไปด้วยกัน ไปกันเลย เอาแบบนี้ มินนี่ลงไป มินนี่ลงไป อ๋อ แชมพูนะครับ แชมพูสำหรับน้องหมานะครับ บีบลงไป มา ตัว แพนด้าใจเย็น แพนด้าใจเย็น เดี๋ยวน้องแบมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เยี่ยมมากเลย ทำไม เอา เราไปกันดีกว่า แพนด้าโอ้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  แกล้งลืมแพนด้า อะไร ครับเราก็ ได้อาบน้ำน้องๆเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะมาแปรงฟันปัดขนกันนะครับ สดชื่นสดชื่นเดี๋ยวเรามาไดขนให้น้องให้เป่าแห้งกันดีกว่านะครับ นี่ ครับ ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอแพนด้า เต้นเหรอแพนด้า โอ้ย อะไรวะ ไป โอเค เดี๋ยวเรามาเป่าแห้งให้กับน้องหมากันดีกว่านะครับ อะไรวะ อะไรวะ ไป ไม่มีอะไร เห็นไหมไม่มีอะไร สบายสบาย สบาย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 เห็นไหม สบายสบาย แบมจะเป่าไหมแบมต้องเป่า นี่ไม่ดูแบมอ่ะ นี่ก็ไม่เห็นจะกลัวเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้อาบน้ำแล้วก็เป่าขนให้กับน้องหมาแห้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะฮะเป็นการแปรงฟันน้องหมานะครับเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์นะฮะ โอเคมาแล้วครับอุปกรณ์สำหรับแปรงฟันน้องหมานะครับก็จะมีแปรงนะครับก็จะจุ่มน้ำไว้นะฮะ สามารถใช้แปรงเด็กได้นะครับมันเหมือนเป็นแปรงของเด็กนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้แปรงปัดขนนะฮะไว้สำหรับปัดขนเขานะฮะแล้วก็จะมีสเปรย์นะฮะเนี่ย เพื่อความสดชื่นความหอมให้น้องหมานะฮะอันนี้ยาสีฟันสำหรับน้องหมานะฮะอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับจริงๆผมแปรงให้เขาทุกวันเลยนะฮะทุกวันก่อนนอนนะฮะ คือน้องจะต้องได้แปรงฟันแล้วก็ปัดขนทุกวันนะฮะแต่ว่าอาบน้ำเนี่ยก็อาบให้เขาประมาณเดือนละครั้งก็พอนะฮะ แล้วก็นี่ เป็นไวป์นะครับเป็นไวป์นะฮะมันเป็นเหมือนผ้า เปียกนะครับไว้แบบว่าเช็ดหน้าเช็ดตาเขานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแปรงฟันน้องหมากันดีกว่า ก็บีบเข้าไปเลยนี่ จับนั่ง <laughs> ก็แปรงเลยครับแปรงเลย ก็แปรงเลยนี่ แปรงแบบวัยรุ่นไปโปรตีน แปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ผ้าเช็ดหน้า เช็ดตา เช็ดหน้า เช็ดหน้าเช็ดหน้า ก็ เช็ดหู หูเคลิ้ม ก็เช็ดหูอีกฝั่งหนึ่ง ฉีดสเปรย์ เมียว แมว ขนน้องแมว ของมินนี่นะครับก็เป็นรูปเด็กผู้หญิงอันนี้ของมินนี่นะแปรงสีฟันสำหรับน้องหมานะฮะคือพอแปรงไปเนี่ยเขาก็จะกลืนกินได้เลยนะฮะไม่มีอันตรายนะฮะ แปรง หน้า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจอาบน้ำแปรงฟันปัดขนสำหรับน้องหมาบ้านหมาแฟมิลี่ในวันนี้นะครับเอาสะอาดหอมเชียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่กันดีกว่า นี่ แพนด้า มินนี่แบบี้มานี่ นะ